ฮ่าฮ่าฮ่า น้ำโผล่ ชุบ แทงได้แล้ว ฮะ ชุบ แม้ปลาจะตัวเล็กมาก แต่เจ้าหญิงเมย์ในฐานะผู้เข้าร่วมสอบนั้นก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย ไอเด็กคนนี้ อายุน้อยเพียงนี้ก็ยังจะรู้จักใช้แผนหลอกแล้วไม่เลวนี่นะ ถ้าดูไม่ผิดเป้าหมายเขาแต่แรกก็เป็นปลาตัวเล็กนั่นน่ะ แต่เขากลับแกล้งทำเป็นจะแทงปลาตัวใหญ่นั่น เมื่อปลาตัวเล็กนั่นเผลอตัวก็รีบแทงมัน เป็นเด็กที่ฉลาดจริงๆ ปลาตัวเล็กหนีไปแล้ว ไม่เป็นไร ถึงยังไงมันก็เล็กเกินจนข้าก็กินไม่ลงเหมือนกัน ว่าแต่ว่าข้าก็กินไม่ลงเช่นกัน <laughs> ดูนั่นสิ ดูไอ้ปัญญาอ่อนทั้งสองตัวนั่นสิ การสอบที่เข้มขรึมแบบนี้น่ะยังมีอารมณ์ไปเล่นน้ำกันอีกนะ <laughs> โง่บ้างก็ดี พวกข้ารีบไปฆ่าพวกเขาซะ แล้วแย่งบัตรสอบของพวกเขามาไว้ในกำมือของพวกเรา เออวะ บัตรหนึ่งใบมีแต้มสูงถึง20แต้มเชียวนะ แล้วดูไอ้โง่ทั้งสองตัวนี่สิ ถ้าไม่แย่งกันตอนนี้จะไปแย่งกันตอนไหนดีนะ ฮะ มีแมลงวันมาอีกสองตัวอย่างนั้นเหรอ เจ้าหญิงเม ลินคง พวกเจ้าดูไปที่ทิศทางตะวันตกเฉียงใต้สิ มีแมลงวันอยู่สองตัว ลองจัดการพวกเขาโดยการไม่ใช้เวทดูสิ